เคารพครับ สังฆังสีวิตังยาวนิพพานายุคานิอาคาปุริสปุคลาจึงขอน้อมอภิวาทน้อมประนม สัม ตถาตถานิภกา เอกาเจริญศรีตามระบบ อีกข้าขอน้อมน้อมในคุณ ทางด้านศาสนพิธีพิธีของการสงฆ์ ให้ทุกท่าน มีทรัพย์ คุณไตรรัตน์พิพัฒน์พุทธพิสุทธิ์สี่ อนันต์เอกธรรมโหนตุ
นี้ ขณะนี้ หลวงปู่พกประดิษฐ์จุด เทียนชัย ในพิธีอุโบสถ ซึ่ง
ที่กำลังจะเดินทางมาอีก
ประเคนสายสิญจน์
ศิษย์มีครูจะได้เป็นผู้ประกาศองค์การอัญเชิญเหล่าเทพ